ก็ขอ อนุโมทนา กับคุณโยมพ่อผู้พันทัวดุลคุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพ และครอบครัว อันประกอบไปด้วยบุตรธิดาทุกๆท่าน อาตมาภาพนั้น มีความซาบซึ้ง ถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่และก็ล้ำค่า ซึ่ง คุณโยมพ่อผู้พันทัวดุลคุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพนั้น ท่านเปี่ยมล้นไปด้วยความเมตตาเป็นที่ตั้ง ทุกครั้งที่อาตมาภาพ มีความป่วย ครอบงำ คุณโยมพ่อผู้พันทัวดุลคุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพและครอบครัวแก่นโพ ให้ความเป็นห่วงเป็นใย แล้วก็มีความ จริงใจเป็นที่ตั้ง ได้เป็นผู้อุปถัมภ์ ดูแลอาตมาภาพมาโดยตลอด แล้วก็ให้กำลังใจ ในยามที่อาตมาภาพนั้น มีความรู้สึกท้อ กับชีวิต เรื่องราวมากมายหลายอย่างที่ ได้ ถาโถมโหมกระหน่ำเข้ามาสู่ชีวิต ก็เป็นเรื่องธรรมดา ของการได้ ก้าวเดินอยู่ในโลกใบนี้ การสร้างคุณงามความดี การสร้างวัดพัฒนา การอยู่เป็นหมู่เป็นคณะ การดูแลพระภิกษุสงฆ์สามเณร ก็ได้เรียนรู้ เรื่องราวมากมายหลายอย่าง บางครั้งก็ กินอิ่มยิ้มได้มีความสุขกายสบายใจ เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างคุณงามความดี ใน วัดวาอารามและก็สร้างคุณงามความดี ที่ตนเองนั้นมีความตั้งใจตั้งแต่เบื้องต้น ในบางครั้ง ก็ย่อมเจออุปสรรคปัญหา นะก็ได้เรียนรู้ เหมือนกับ หลายๆท่านที่ประสบพบเจอ นะ เรื่องราวบางอย่างมันก็ผ่านพ้นไปด้วยความดีงาม บางอย่างนั้นก็มีความทุกข์ บางทีก็มีความท้อ อยู่ในชีวิตจิตใจของคนทำงาน ฉะนั้นเป็นเรื่องธรรมดาของระยะทางที่เราได้ ก้าวเดิน ในการสร้างคุณงามความดีหรือการอยู่ในโลกใบนี้ แต่ว่าทุกครั้งที่มีความท้อ เข้ามาสู่ชีวิตจิตใจ บุคคลที่ สำคัญต่ออาตมาภาพนะก็คือคุณโยมพ่อพันธุดุลคุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพนะก็เป็นที่ปรึกษา แล้วก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีมาก ด้วยประสบการณ์ ด้วยการ เคยใช้ชีวิต ผ่านมา และก็ด้วยสติปัญญาของบุคคลทั้งสองท่าน ก็ได้แนะนำแนวทางให้อาตมาภาพได้ มีกำลังใจในการ ต่อสู้อยู่ต่อไป นะ แล้วก็กล่าวถึงเรื่องของการเจ็บป่วย จริงๆก็ไม่มีใครปรารถนา ไม่มีใครอยากป่วย เพราะว่าเรื่องของความป่วยแล้วมันก็ทุกข์ ต้องใช้เวลาในการเยียวยารักษา พอสมควร บางท่านก็ป่วยมากป่วยน้อยคละเคล้าปะปนกันไป อาตมาภาพเองก็ไม่ได้มีความพิเศษ ไปจากคนอื่น ก็มีความป่วยครอบงำบางครั้งก็ เกือบถึงซึ่งความตายทีเดียว แต่ก็มีบุคคล ทั้งสองท่านนี้นะก็คือคุณโยมพ่อพันธุดุลคุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพ ได้ยื่นมือ เข้ามาช่วย ทั้งให้กำลังใจทั้งเป็นผู้อุปถัมภ์ ท่านได้ส่งปัจจัย ในการเยียวยารักษาอาตมาภาพไม่ว่าจะเป็นค่าหมอ ไม่ว่าจะเป็นค่ายาค่าเดินทาง ค่าอาหารการฉันเหล่านี้เป็นต้น บุคคลทั้งสองนี้ท่านก็มีพระคุณต่ออาตมาภาพอย่าง สูงล้น แล้วก็มา ปีนี้ 2565 อาตมาภาพเองก็มาติด โควิด บุคคลทั้งสองท่านก็ยื่นมือเข้ามาช่วย แล้วก็อุปถัมภ์ ส่งปัจจัยมาให้อาตมาภาพ ได้ดูแลรักษาตัวเอง อาตมาภาพเองก็รู้สึก มีความ ซาบซึ้งถึงพระคุณ อันยิ่งใหญ่ของคุณโยมผู้พันทัวดุลคุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพ ซึ่งถือว่า บุคคลทั้งสองท่านนี้เป็นบุคคลที่มีความประเสริฐ เลิศล้ำไปด้วยคุณธรรม บุคคลทั้งสองท่านนี้เป็นบุคคลที่อาตมาภาพนั้นมีความภาคภูมิใจ ไม่เสียชาติเกิด เกิดมาก็ได้เรียนรู้อะไรอีกมากมายหลายอย่างทั้งผู้คนทั้งสภาพแวดล้อม แต่ก็มีคำที่ตนเองนั้น พูดประจำนะอยู่เสมอ ว่ารู้สึก คุ้มค่ากับชีวิตแล้ว แล้วก็โชคดี กับชีวิต ของอาตมาภาพ เมื่อได้เกิดมานะก็ได้ เกิดมาประสบพบเจอกับบุคคลทั้งสองท่าน นะก็คือคุณโยมพ่อพันธดุลคุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพและก็ครอบครัวแก่นโพอันประกอบด้วยบุตรธิดา อาตมาภาพเองได้แลเห็นว่า คุณโยม ผู้พันธดุลคุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพนี้เป็นคนดีจริงๆ ชีวิตจิตใจของท่านนั้นก็ฝักใฝ่ขวนขวาย สร้างคุณงามความดีมาโดยตลอด คุณโยมผู้พันทัวดุลนี่ก็ เสียสละ ที่ส่วนตน ยกสร้างวัดแล้วก็ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาในพระพุทธศาสนา แล้วก็ยังสละที่ของตนให้เป็นการสร้างถนนสาธารณะ เพื่อที่จะได้ให้เด็กเยาวชนหรือว่านักเรียนพร้อมทั้ง ประชาชนทั้งหลายได้ เดินทางถนนเส้นนี้ซึ่งเป็นทางลัดในการที่จะ เดินทางไปธุระต่างๆเช่นนักเรียนก็จะเดินทางไปสู่โรงเรียนได้ใกล้แล้วก็ปลอดภัย ถ้าคุณโยมพ่อพันตัวดุลแก่นโพไม่สละที่พื้นนี้ให้เป็นถนน เด็กเยาวชนในหมู่บ้านขาคีมก็จะต้อง ขี่จักรยานอ้อมไป โรงเรียนแล้วก็ต้องขี่จักรยานไปถนนใหญ่ ซึ่งเป็นถนนที่รถ มากมายทีเดียว แล้วก็จะต้องประสบพบเจอกับอุบัติเหตุในภายภาคหน้าอีก นี่ก็เป็นการ มองไกลของคุณโยมพ่อพันตัวดุล ซึ่ง ท่านได้เสียสละที่ส่วนตนนะยกเป็น มรดกให้กับ ศาสนาและก็มรดกให้กับสาธารณประโยชน์ นะ ทั้งคุณงามความดีที่ยิ่งใหญ่ในพระพุทธศาสนาและก็คุณงามความดีที่ยิ่งใหญ่ในทางสังคม แล้วก็ยังเสียสละที่ส่วนตนนั้นมีความประสงค์หมายมุ่งอยากจะ ดำเนินการ ทำเป็นพืช เศรษฐกิจพอเพียง เลี้ยงชีวิตแบบ ความเป็นอยู่ พอเพียง ท่านก็จัดเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกตั้งใจว่าใครอยากจะ ดำเนินชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะท่านก็ยังมีที่ส่วนตนนะมีความ คิดค้นได้ ยินได้ฟัง นะจาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะก็คือ เศรษฐกิจพอเพียง นะคุณโยมพ่อพันตัวดุลท่านก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็จึงได้ ตั้งใจที่จะ เนรมิตที่ของตนนี้ นะให้เป็น ที่ที่จะได้ นะสร้างเศรษฐกิจพอเพียง นี่คือความตั้งใจของท่านสูงมาก คุณโยมแม่ปัญจรัตน์แก่นโพนี่ก็โอ้ ตั้งแต่รู้จักมักคุ้นมานี่ คุณโยมแม่ปัญจรัตน์แก่นโพก็ขวนขวายสร้างคุณงามความดียิ่งใหญ่มาก แต่ก่อนท่านเมื่อครั้งที่ นะจะกล่าวไปแล้วก็คือเรี่ยวแรงยังดีอยู่นะ ท่านก็จะเป็นคนที่ ขวนขวายนำพา หมู่ พวกเพื่อนฝูง วงวานว่านเครือญาติสนิทมิตรสหายนะก็ นำมาทอดผ้าป่านำมาทอดกฐิน นะได้ยินแต่การสร้างคุณงามความดีเดี๋ยวก็เป็นเจ้าภาพบวชนาคเดี๋ยวก็ เป็นเจ้าภาพ ในการที่จะไถ่โคกระบือเป็นเจ้าภาพปล่อยปลา สร้างกุฏิสร้างศาลาพัฒนาอะไรที่มีความสำคัญต่างๆในพระพุทธศาสนาเกี่ยวกับเรื่องบุญทานการกุศลท่านก็ไม่เคยปล่อยปละละเลย แล้วก็ไม่เคยขาดตกบกพร่องนะ ทั้งสองท่านนี้ยอมรับว่าเป็นคู่บารมีกันจริงๆ อาตมาภาพบางทีก็ รู้สึกว่าตนเองนี่ คุยกับบุคคลทั้งสองท่านนี้เมื่อไหร่ก็มีความสุขกายสบายใจเมื่อนั้นท่านก็มีแต่ความปรารถนาดีมีแต่ความจริงใจคำพูดแต่ละคำที่ พูดออกมามีสาระมีประโยชน์มีแต่ความห่วงใยจริงใจแล้วก็เป็นคำพูดที่เรา ให้ความเคารพ นะซึ่งถือว่าบุคคลทั้งสองนี้ท่านเป็น บุคคลที่น่า ประพฤติตนเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะสำหรับอาตมาภาพ ที่จะต้อง นะประพฤติปฏิบัติตนเอง นะด้วยการยกบุคคลทั้งสองท่านนี้เป็นตัวอย่าง ทีนี้มากล่าวถึงเรื่องของอาตมาภาพนี้ก็ ช่วงนี้ป่วยพักฟื้นมาก็ เกือบจะ2 เดือนแล้ว ตอนนี้ก็มาอยู่กับโยมพ่อหัวไร่ปลายนา คุณโยมพ่อพันตัวดุลคุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพนี่ก็โอ้ยัง โอนปัจจัยมา ช่วยอาตมาภาพ บางทีก็ เป็นค่า รถไปหาหมอ บางทีท่านก็ห่วง เกี่ยวกับการขบฉันมีอะไรพอฉันไหมท่านก็โอนปัจจัยมา ให้โยมแม่ของอาตมาภาพได้ดำเนินการ นะได้ทำอาหารให้อาตมาภาพได้ฉัน จริงๆท่านทั้งสองท่านก็ไม่ได้ร่ำรวย นะ บางครั้งก็ยังเป็นหนี้เขาอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าท่านก็ยังมีความตั้งใจถึงขนาดนั้นนะอาตมาภาพ ไม่รู้จะ สรรหาประโยคใดที่จะมาพูดถึง พระคุณของท่านนะ ให้ กล่าวจดหมดไหวเพราะว่าพระคุณของท่านมีความยิ่งใหญ่จริงๆกับอาตมาภาพ เรียนจบปริญญาโทมาได้นี่ก็เพราะ นะ ครอบครัวนี้ถ้าไม่มีปัจจัย ส่วนหนึ่งอาตมาภาพก็ไม่สามารถที่จะรับ ใบ วุฒิบัตรปริญญาโทได้ แล้วก็ตั้งใจจะไปศึกษาเล่าเรียนเกี่ยวกับสมุนไพรนะคุณโยมแม่ปัญจรัตน์ก็เป็นเจ้าภาพให้ นะ 5,000 บาทนะปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านได้ถวายอาตมาภาพมานี่ก็ พยายามจดจำ แล้วก็ ท่องซ้ำๆอยู่ในใจตลอดเวลาว่าขอให้วันหนึ่งอาตมาภาพ ได้มีโอกาส ก็จะได้ตอบแทนท่าน สมกับที่ตนเองนั้นมีความตั้งใจนะวันนี้ก็พูดในลักษณะของความเป็นจริง ก็คือเรื่องของพระคุณของคุณโยมพ่อปันตัวดุลกับคุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพที่มีต่ออาตมาภาพสูงมาก สูงยิ่งกว่าพรหมโลกมีพระคุณต่ออาตมาภาพยิ่งใหญ่มากใหญ่ยิ่งกว่าภูเขา แล้วก็มีความชุ่มเย็นดั่งสายน้ำ นี่คือน้ำจิตน้ำใจที่ท่านได้ หลั่งไหลแม่อาตมาภาพอย่างท่วมท้นล้นหลามที่ยืนอยู่วันนี้ แล้วก็ได้ใช้ชีวิตเรียนรู้มากมายหลายอย่างนี้ถ้าบุคคลทั้งสองท่าน ไม่ได้มาเป็นที่ปรึกษา ถ้าบุคคลทั้งสองท่านนี้ไม่ได้มาให้กำลังใจชี้แนะแนวทางต่างๆอาตมาภาพก็คงจะ เดินมาไม่ถึงวันนี้นะก็เพราะบุคคลทั้งสองท่านนี้ เปรียบเหมือนกับนกที่ล้า บินจน เกิดความอ่อนล้าก็ได้พักกับต้นไม้ นะอาตมาภาพก็เปรียบเหมือนกับนก ที่มีความอ่อนล้าคุณโยมพ่อปันตัวดุลคุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพก็เปรียบเหมือนกับต้นไม้อาตมาภาพได้พักอาศัยเมื่อมีแรงก็เดินทางต่อ หรือเปรียบเหมือนกับ อาตมาภาพเดินทางไปแล้วก็หมดเรี่ยวหมดแรงบุคคลทั้งสองท่านนี้ก็เปรียบเหมือนกับ ได้นำข้าวปลาอาหารอาตมาภาพได้ ได้ฉัน ได้ทานได้กิน ก็ทำให้มีเรี่ยวมีแรงในการที่จะเดินทางต่อไปได้ นี่คือพระคุณที่มีความยิ่งใหญ่วันนี้จึงต้องขออนุโมทนาและก็ขอบพระคุณไปยังคุณโยมพ่อพันตัวดุลคุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพด้วยใจบริสุทธิ์ จากพระมหาพุทธิตาสิโป แล้วก็ ขอบพระคุณไปยังครอบครัวแก่นโพนะก็คือบุตรธิดาทุกท่านนะคุณโยมพี่ต้อยนะคุณโยมพี่อ้อคุณโยมพี่ทศ นะ อาตมาภาพเองก็ขอขอบพระคุณจริงๆนะทุกสิ่งทุกอย่างมากมายหลากหลายที่คุณโยมพ่อพันตัวดุลคุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพ และครอบครัวแก่นโพ นะได้ช่วยเหลือ อุปถัมภ์ค้ำชูดูแลอาตมาภาพนี่ถือว่าอาตมาภาพนั้น ก็จะ ได้ เก็บ นะรวบรวมพระคุณอันยิ่งใหญ่ของท่านนะเก็บสู่ ชีวิตจิตใจของอาตมาภาพ แล้วก็จะได้ ระลึกนึกถึงพระคุณของบุคคล ทั้งสองท่านที่กล่าวมานี้และก็ครอบครัวแก่นโพอันประกอบด้วยบุตรธิดา นะก็จะได้ นะคิดอย่างนี้อยู่เสมอว่าสิ่งใดก็ตามคุณงามความดีอะไรก็ตามที่ตนเองได้สร้างได้ทำได้ประพฤติปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างคุณงามความดีในพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นการสร้างคุณงามความดีมากมายหลายอย่างอย่างที่ท่านทั้งหลายได้รับทราบนะก็ขอให้ นะ คุณโยมพ่อพันธ์ต่อดุลคุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพและบุตรธิดาทุกท่านทุกคนได้มีส่วน นะได้รับความดีทุกครั้งที่อาตมาภาพได้ประพฤติปฏิบัติฉะนั้นอาตมาภาพเองก็ขอ อนุโมทนาอีกครั้งหนึ่งนะกับคุณโยมพ่อพันธ์ต่อดุลคุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพนะและครอบครัวอันประกอบไปด้วยบุตรธิดาทุกท่านทุกคน ก็คุณงามความดีที่อาตมาภาพได้สร้างสมอบรมบารมีมานะตั้งแต่บรรพชามาเป็นสามเณรมาจนถึงบัดนี้ ได้ขวนขวายสร้างคุณงามความดีมากมายหลายอย่างทีเดียวขอคุณงามความดีเหล่านี้ จงรวบรวมเป็นพลวะปัจจัยส่งเสริมเติมแต่งหนุนนำให้คุณโยมพ่อพันธ์ต่อดุลคุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพ และครอบครัวประกอบด้วยบุตรธิดานั้นจงมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน ปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บ นะ นึกปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้สมความปรารถนาทุกท่านทุกประการด้วยเทอญเจริญพร